สวัสดีค่ะ อาจารย์ Tina The Sacred Oracle วันนี้จะขอรีวิว Legendary Ladies Goddess Deck ของคุณแอนเชนค่ะ กล่องเป็นกระดาษแข็ง แล้วก็เปิดกล่องแบบลิ้นชักอย่างนี้นะคะ ก็ดึงออกมา หลังไพ่มีลายสวยงาม แล้วก็อันนี้คู่มือค่ะ กลับหัวไปสักเล็กน้อย คู่มือเป็นสีสีเป็นการบอกชื่อองค์เทพ เอ่อ แหล่งที่มาของท่านว่าท่านเป็นความเชื่อจากประเทศอะไร แล้วก็ความหมายของไพ่หรือนั้นๆ แน่นอนตามปกติของการใช้คู่มือเนี่ย เขาก็จะมี ritual หรือพิธีในการใช้ไพ่ เขาก็บอกว่าจะต้องทำยังไง ล้างพลังงานเก่ายังไง เก็บดูแลพลังงานยังไง แล้วก็ที่ชอบคือมีการให้จับคู่ไพ่เทวีที่มีพลังงานใกล้กันหรือเหมือนกันนะคะ มีสเปรดมาให้แบบหนึ่งหนึ่งการ์ด ดึงสามการ์ด มี Advice สามการ์ด Feminine Spread Diamond Spread สี่ใบเงี้ย Year Ahead สิบสองใบแบบในปีข้างหน้าจะเป็นยังไง มีพลังงานองค์เทพองค์ไหนบ้าง ก็จะมีทั้งเทวีฮินดู มีของเยอรมัน อันนี้ของโยรูบาทางฝั่งแอฟริกา ญี่ปุ่นก็มา กรีกก็มี บางองค์เนี่ยเราไม่รู้จักนะ แต่ว่าหาข้อมูลในเน็ตเพิ่มเติมได้ บางองค์เนี่ยจะเป็นเหมือนนักบุญของศาสนาคริสต์คาทอลิกด้วยซ้ำอย่างบริจิตอย่างเงี้ย หรือองค์นี้ด้วยชาลชิวัลทิลูคูเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าท่านก็ไปเป็นนักบุญของทางคาทอลิกเหมือนกัน เป็นเทวีแห่งทางความเชื่อไม่แน่ใจว่าแอฟริกาหรือแอสเท็ก แต่ว่าในคู่มือจะบอกหมดเลย กรีก อียิปต์ มีมาหมดค่ะ แม้กระทั่งฮาวายที่แบบ หรืออินานาที่เป็นของทางซูเมเรียนก็มีนะคะ ธีมจะเป็นการ์ตูนวาดแบบเนี้ย พลังงานดีเลยแหละ แล้วก็ กระดาษแข็ง confirm ขอบเป็นกระดาษธรรมดานะคะ ไม่ได้ขอบทองอะไรยังไง แต่ว่าเราไม่มายตรงนั้น วิธีการใช้การ์ดพวกนี้ก็จะเหมือนกับ Oracle ทั่วไปก็คือเราตั้งคำถามที่เราอยากถามกับองค์เทวีว่าแบบ เราจะ ผ่านปัญหานี้ไปได้ยังไง แล้วก็ขอคำปรึกษาจากองค์เทวีนะคะ ว่าท่านจะแนะนำอะไรให้กับเรา โอเค เรามาดูกันว่าองค์เทวีจะแนะนำอะไรให้กับเรา ในคลิปนี้นะคะ สับง่ายมากเลยอะ คือด้วยความมือเล็กเราก็จะสับแบบนี้ตลอด อ่า Athena Wisdom ความฉลาดเฉลียว ก็เปิดคู่มือดูเลยค่ะพี่น้องไม่ต้องคิดมาก เรียงตามลำดับ A B C D E F G อย่างนี้ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะไปอยู่ตามลำพัง แสดงถึงความโดดเดี่ยวของตัวเอง คุณกำลังได้รับการปกป้องและได้รับ การนำทาง จากเทวีอาร์ทิมิส เทวีแห่ง wilderness มันแปลว่าความโดดเดี่ยวอะเนาะ Explore nature or commune with the moon to find more answers ให้เข้าไปในธรรมชาติ หรือสื่อสารกับพระจันทร์เพื่อหาคำตอบเพิ่มเติม การการสื่อสารกับพระจันทร์เนี่ย บางคนก็ใช้วิธีนั่งสมาธิต่อหน้าแสงจันทร์ บางคนก็นั่งอาบแสงจันทร์ ก็คือทำพิธีกับพระจันทร์ได้เลยนะคะ เพราะว่าอาร์ทิมิสเนี่ยเกี่ยวข้องกับพระจันทร์ ก็เป็นคำแนะนำสำหรับท่านที่มาดูคลิปนี้นะคะว่าอุปสรรคที่เราเจอเนี่ย ให้เรา ปลีกวิเวกไปอยู่ในป่าไปอยู่กับธรรมชาติสักพักหนึ่ง แล้วก็ไปรับพลังดวงจันทร์บ้าง ก็จะเป็นการ ช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ทีน่าคงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ